70 เมตร
203 เมตร
อันนี้
อ๋อ
60 1 2 3 4 5 38 78 78 เมตรนะ
อืม
น้ำปั่นต่อครับเจอหินเจอกรวดเจอหินเจอ
แต่ว่ามันยัง มันเจอทราย
นี่ครับมันเจอหินแข็งอยู่นี่ ผมจะรู้มามันเจอดินเหนียว
อันนี้ อันนี้เราเจาะประมาณกี่บ่อพี่
แล้วมันเจอกรวด
เราเจาะเพิ่มกี่บ่อเนี่ย
บ่อเดียว
อ๋อ
บ่อเพราะว่า
นี่ครับเจอกรวดแม่น้ำอีก
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นกรวดแม่น้ำ ให้น้ำ อันนี้จะมีน้ำเยอะ
น้ำเยอะแค่ใสนะเนี่ยฮะ
ครับอันนี้ล้าง พวกนั้นล้างออกก็จะเหมือนกันอันนั้นก็มีน้ำ
อืม
ครับแต่น้ำชั้นนั้นคนใช้เยอะน้ำชั้น60คนใช้เยอะ มีครับแต่มันน้อย
แต่เราต้องการน้ำมาก
ครับเราต้องการน้ำมากก็เลยเจาะต่อ
เบ็ดเสร็จ เบ็ดเสร็จนี้ตอนนี้ประมาณกี่เมตรแล้วคะที่เราเจาะไปได้คะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้ประมาณกี่เมตรแล้วคะที่เราเจาะไปอะคะ
78 เมตร
78 เมตรแล้วเราคาดว่าเราจะได้น้ำที่แบบเอามาใช้ได้นี่ประมาณกี่เมตรคะ
ประมาณ100 เมตรขึ้นนะครับ
ประมาณ 100 เมตรขึ้นใช่ไหมคะใช้เวลาเจาะประมาณกี่วันคะ
ครับ จอมาแล้ว4 วัน
อ
จอมาแล้ว 4 วันครับ
ืม
เดี๋ยวต้องเอาปอกลงไปเพราะทราย
อ๋อ
ครับ
เยอะทรายมันจะ
ปอกมาคุมแล้วครับ
เราปอก
เราคุมไปแล้ว60
อ่า
เราวางไปแล้ว60อันนี้เราจะจอดต่อ
ตอนนี้จะเป็นถังเก็บ
ถังน้ำสำรองใช่ไหมคะ
ใช่เราจะต้องเอาน้ำบาดาลขึ้นมาสำรองเพื่อจะเป็นตัวพักน้ำเพื่อจะไปใช้อันนี้จะเป็นทางวัดเราจัดการดูแลเองทำเองเรื่องแทงน้ำนี่นะที่เก็บน้ำ
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าปัญหาของวัดเราเนี่ยก็คือ เวลาใช้น้ำเยอะๆเราไม่มีที่พักไว้ก่อน ทีนี้เวลาเราใช้เร่งด่วนมันเลยไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ
ปัญหา
มีอยู่ข้างล่างน้ำออกมา
ก็เลยปกติก็คือตรงพื้นที่นี้ไม่มีแหล่งน้ำด้วยใช่ไหมคะไม่ค่อยมีแหล่งน้ำอืม
ใช้น้ำบาดาลแต่เราจะสูบตรงขึ้นไปใช้เลยทีนี้
อืม
ถ้าคือน้ำเราดึงจากข้างล่างเนี่ยสูบใช้ตรงเลยเนี่ยถ้าเราใช้จำนวนเยอะเนี่ย ปั๊มน้ำเราไม่สามารถที่จะทำงานได้ทัน ก็เลยทำให้ขาดในช่วงที่เราใช้วิกฤตในเรื่องแบบช่วงงานคนเยอะๆอะไรเงี้ย จะขาด ก็เลยแบบ คิดขึ้นมาแนวว่า น่าจะทำที่พักน้ำไว้ แต่พอดีบังเอิญว่า มีแผน ของโยมช่วยเหลือในเรื่องของการเจาะบาดาล ก็เลยเอาได้ทั้งบ่อบาดาลด้วย
ค่ะ
ก็เลยเหมือนเอาเพิ่มค่างานขึ้นมาแบบนี้มันดีมากเลย
ค่ะ
ทีแรกเราก็บอกว่าเจาะถ้าเจาะธรรมดาที่เนี่ย ถ้าเจาะโดยทั่วไป
แล้วเราลงก็ไม่ได้
มันก็น่าจะน้อย
อันนี้
ก็เลยตัดสินใจกันว่าเอา100 เมตรขึ้นไปได้ไหม
อื อืม
น้ำถังก็ประมาณ70,000ลิตร
อืมถ้าอย่างนี้นี่คือหมายถึงว่าดังน้ำขึ้นมาพักเนี่ยก็ตรงเนี้ยคือสามารถใช้ได้เพียงพอใช่ไหมคะ
พอ
อืม
ในระยะน้ำเนี่ยถ้าเราใช้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทางวัดใช้ปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเช่นอย่าง ไฟฟ้าดับแต่เรามีน้ำตัวนี้พัก
ค่ะ
ทีเนี้ยเราสามารถใช้น้ำสายตรงเนี่ยในระยะเวลา2 หรือ 3 วันนี้ก็อยู่ได้ที่ยังคิดอยู่อย่างว่า ในบ่อเก่าเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำมันเยอะมีบ่อใหม่เนี่ย
อือฮึ
อาจจะปรับตัวนั้นไปเป็น
อ๋อ
สูบแบบโซลาร์เซลล์เพื่อเอาขึ้นมาเติมไว้
อ๋อ
ตัวนี้เราจะใช้งานได้ มันเรื่อยๆถ้ามีแล้วเพราะว่าอันไหนที่มันขาดอันไหนที่ว่าเราต้องทำ
ไหนมันไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงซ่อมแซมนี่
ใช่
อืมอืม
ต่อเติมด้วยฮะภายในฮะ
ค่ะ
โครงการก็จะเทถนนอีกจะเทถนนคอนกรีตรอบวัดที่เข้ามาเพราะว่าตรงนั้นมันฝุ่นเนาะ
อืม
ตรงซุ้มประตูอะ และตรงซุ้มประตูนี่รูปปั้นหลวงปู่นี่ผมคิดจะ เอาลงมาใหม่เพื่อปิดทองแล้วก็ทำที่ครอบให้ดี
ทำครอบให้เป็นกระจกเป็นอะไรไปนะ
ครับให้เป็นกระจกฮะ
อืม
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะที่ซุ้มประตู
กระจกน่าจะปลูกต้นไม้ปลูกป่าอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้อ่ะนะ
อืม ค่ะ
มันต้องทำให้ทำเป็นเวลามีงานคนมาเยอะๆแล้วปัญหาน้ำไม่พอใช้เนี่ยปัญหา เป็นปัญหามากเลยครับเวลาจัดงาน
ขนาดเขาเอาน้ำมาให้เราเรายังไม่มีที่จะเก็บเลย
ใช่
เนี่ยอย่าว่าแต่นั้นนี้เลย
เวลามีงานห้องน้ำคนเข้าห้องน้ำน้ำไม่มีชำระโอ้โหไม่รู้จะทำอย่างไรเลยตอนนี้ ก็เลยต้องคิดทำนี้และคิดเจาะบ่อใหม่เพิ่มอีกบ่อหนึ่ง
ตอนแรกอ่ะก็จริงๆก็คิดแต่เรื่องนี้ว่าจะเอาบาดาลที่เดียวพักนั่นแหละ พอดีจังหวะมันพอดีที่แบบว่าโยมมาพูดในวันนั้นบอกว่าคุยกันให้เขาเจาะบ่อไปเลยไม่มีอะไรเงี้ยก็เลย ก็น่าจะดีนะบัดก็พอดีไปคุยเรื่องบ่อเรื่องอะไรได้
อืม
ก็เลยตกลงให้เจาะเลย
อืม
เพราะว่าสายนี้น้ำมันดีไงคนมีคนแนะนำว่า เจาะตรงนี้เนี่ยเพราะว่าบ่อนี้มันใช้น้ำได้เยอะ